วันที่ 19 มกราคม 2568 เวลา 9:39 นาที จีเอฟซี อุบล คลินิกสูตินรีเวช และผู้เชี่ยวชาญด้านการมีบุตรยาก ภายใต้ชื่อบริษัท จีเอฟซี อุบล จำกัด เปิดให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีบุตรยากกับชาวอุบล และจังหวัดใกล้เคียง รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านแล้วอย่างเป็นทางการ บริษัท จีเอฟซี อุบล จำกัด และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านชีววิทยาการเจริญพันธุ์ และภาวะมีบุตรยากกว่า 25 ปี โดยแพทย์หญิงทิติมา ชัยศรีสวัสดิ์สุข กรรมการผู้จัดการ และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านสูตินรีเวชกรรม และเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ บริษัท จีเอฟซี อุบล จำกัด และรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทักษ์ เลาหะเกริกเกียรติ ประธานกรรมการบริษัท Genesis Fertility Center จำกัด มหาชน ร่วมกันเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ตอกย้ำความสำเร็จอีกขั้นของ จีเอฟซี พร้อมให้บริการชาวอุบลและจังหวัดใกล้เคียง รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยมาตรฐานเดียวกันกับ จีเอฟซี ที่จะเติมเต็มความฝันของทุกครอบครัว ด้วยการบริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีบุตรยาก ที่มีความชำนาญ และประสบการณ์ด้านการทำ IVF ทำ IUI หรือเด็กหลอดแก้ว ICSI รวมถึงบริการฝากไข่ Oocyte Freezing บริการตรวจ AMH และบริการตรวจโครโมโซม ด้วยทีมแพทย์ ทีมนักวิทยาศาสตร์ พยาบาล และบุคลากรทุกคน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายร่วมกันในการเติมเต็มความฝันของทุกครอบครัว โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทักษ์ เลาหะเกริกเกียรติ คุณหมอผู้ชำนาญการ ด้านการเจริญพันธุ์ ผู้มีชื่อเสียงในวงการ แพทย์หญิงทิติมา ชัยศรีสวัสดิ์สุข คุณหมอผู้ชำนาญการด้านการเจริญพันธุ์ สูตินรีแพทย์ คุณกรพัฒน์ อัจฉริยมานีกุล นักธุรกิจผู้เคยได้รับบริการด้านการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ คุณปิยดา วิรัตพงศ์ นักวิทยาศาสตร์ ผู้ชำนาญการด้านการเจริญพันธุ์ และคุณโรจนิน เหลืองพิพัฒน์สอน นักธุรกิจ นักลงทุน การรวมตัวกันดังกล่าว ส่งผลให้เกิดการระดมความคิดที่มีมุมมองหลากหลาย และครบถ้วน ตั้งแต่การเลือกใช้อุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่เหมาะสม สามารถใช้งานได้จริง การออกแบบกระบวนการ การให้บริการที่เข้าใจลูกค้าอย่างแท้จริง ไปจนถึงการส่งมอบผลลัพธ์ และคุณค่าให้แก่ลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ และสม่ำเสมอ จนกลายเป็นหนึ่งในองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการให้บริการด้านการเจริญพันธุ์ จีเอฟซี อุบล เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา วันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ตั้งอยู่ที่เลขที่ 382 ถนนเทพโยธี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ทางเข้าสนามบินนานาชาติ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062 978 8515 Line Official @gfc_ubon
จีเอฟซี อุบลเนี่ยเราอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะว่าเราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ ต้นน้ำเนี่ยเราดูแลตั้งแต่ก่อนที่จะเตรียมตัวที่จะตั้งครรภ์เลยนะคะเนาะมีการตรวจ check up นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านตรวจภายในอัลตราซาวด์แล้วก็ตรวจเช็คผลเลือดต่างๆนะคะ อันนี้เราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะ กลางน้ำนะคะก็คือตอนช่วงที่มาเริ่มรักษาแล้วนะคะแล้วก็จะมีการพิจารณาเป็นรายบุคคลนะคะเพื่อให้ตรงจุดกับปัญหาของคนไข้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ดูแลไปจนกว่าจะจบกระบวนการนะคะ โดยไม่ใช่เฉพาะหมอคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มันจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็ต้องมีทั้งหมอนะคะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ทีมสนับสนุนนะคะของเรานะคะ ซึ่งหัวใจหลักของเรานะคะที่ทำให้เราแตกต่างจากที่อื่นก็คือเราใส่ใจนะคะในความรู้สึกของคนไข้นะคะ ในผู้ที่มารับบริการ เพราะอย่างที่ คนไข้ที่ success case ของเราที่กล่าวไปนะคะเขามีความเครียดนะคะค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งหมอเองเนี่ยไม่ได้มีเวลาที่จะเข้าไปดูแลในจุดนั้นอย่างเต็มที่นะเพราะเราให้การรักษาอยู่นะคะ ก็จะมีทีม support ทีมสนับสนุนของเรานะคะ เข้ามาช่วยในส่วนนี้นะคะ ก็จะทำให้การประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากที่กลางน้ำจบไปแล้วปลายน้ำเราก็ยังดูแลต่อนะคะ ในเรื่องของการฝากครรภ์นะคะ ไปจนถึงการคลอดบุตรเลยนะคะเนาะแล้วก็ในสุขภาพสตรีทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาทางด้านนรีเวชอะไรก็ตามเนี่ยเราดูแลหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะเนาะไปจนถึงเข้าสู่วัยทอง เรียกว่าดูแลตั้งแต่ต้นจนจบจริง ๆ ค่ะ
จีเอฟซี ที่กรุงเทพเนี่ยได้มีการ support แล้วก็สนับสนุน backup ทั้งหลาย ๆ ส่วนนะครับ เรามีการปรึกษากันในเคสที่มีความยาก เราก็เข้าใจว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงจะมีความพร้อมตอนอายุที่ค่อนข้างเยอะมากขึ้นแล้ว อาจจะ 40 กว่า แล้วก็อาจจะผ่านกระบวนการการรักษาหรือทำเด็กหลอดแก้วมาจากหลาย ๆ center นะครับ เคสพวกนี้จะเป็นเคสที่ยาก เราจะมีการนำมาปรึกษาร่วมกันในเป็น conference ประจำเดือนนะหรือว่าในการที่มีเคสในแต่ละเคสเนี่ยถ้าเคสที่ไหนยากเนี่ยเราจะมีการพูดคุยปรึกษากัน แบบฉุกเฉินได้ แล้วก็รวมไปถึงเคสที่ มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีจากการ เลี้ยงตัวอ่อน เราก็จะมีทีมนักวิทย์นะครับ super senior เลยมาช่วยดูแลในเคสที่ยากมาดูแลขั้นตอนในการช่วยปฏิสนธิหรือการทำ ICSI นะครับหรือว่าการตรวจคัดกรองโครโมโซมตัวอ่อน ในเคสที่ยากๆอย่างเงี้ยบางทีต้องใช้ความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญที่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เราก็อาจจะมีในเรื่องของการ support ในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ให้ ทัดเทียมกับทางกรุงเทพนะครับ มีอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เราจะพร้อมสนับสนุนเราจะช่วย backup อยู่ตลอดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนอกจากทีม support ในรายที่คนไข้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จจากที่อื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยโดยรวมที่พวกเราได้พูดกันมาทั้งหมดเลยครับ
ก็ในการที่เราจะสามารถมีคลินิกรักษาผู้มีบุตรยากที่มีมาตรฐานเดียวกันนะครับ ในส่วนของห้องแลบแล้วก็นักวิทยาศาสตร์นักเทคนิคการแพทย์นะครับ เป็นหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเนี่ยประมาณ 40% เลยนะครับที่มาจากทางนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ทีนี้การที่เรามีประสบการณ์มีมาตรฐานนะครับจากสาขากรุงเทพนะครับ ก็เราสามารถใช้โน้ตฮาวนั้นนะครับเข้ามาคุมเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าความสำเร็จในการรักษาผู้มีบุตรยากครับ มันจะเป็น success rate นี่จะมีการส่งต่อระหว่างแพทย์นะครับ แล้วก็ทางนักวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์3สิ่งนี้ครับจะเป็นส่วนที่สอดคล้องกันในการส่งเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของCRM ในการให้กำลังใจหรือการให้ความรู้กับคนไข้นะครับขั้นตอนการรักษาต่างๆ องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยครับมันเป็นการส่งต่อความสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญในการที่เราจะคุมคุณภาพตรงนี้นะครับ ส่วน จีเอฟซี อุบลเนี่ยอย่างที่คุณหมอเรียนไปนะครับ มีบริการจริงๆต้องเรียกว่ามากกว่าที่สาขากรุงเทพด้วยซ้ำไป ซึ่งอันนี้จะเป็นโมเดลของเราที่เราทดลองทำด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างอุบลเนี่ยจะมีในการฝากครรภ์ นะครับ เดี๋ยวจะมีการผ่าตัดส่องกล้องนะครับ แล้วก็เป็นการดูแลสุภาพสตรีนะครับ สุขภาพสุภาพสตรีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าคุณหมอมีความพร้อมนะครับ ในอนาคตของสาขากรุงเทพเรานะครับ หลังจากที่เราเปิดสาขาตรงพระราม 9เรามีพื้นที่มากเพิ่มมากขึ้นก็จะขยายบริการในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าสาขาอุบลเนี่ยครับมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของคุณหมอ ทีมนักวิทยาศาสตร์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ทีม support ต้องเรียนว่าครบจบในที่เดียวจริง ๆ นะครับ แล้วก็สมบูรณ์แบบมาก ๆ ใน จังหวัดนี้ในละแวกอีสานใต้นี่ครับ